ครับสวัสดีครับวันนี้ผมมีวิธีแก้ปัญหา ทีวียี่ห้อนี้ครับ LG 13 นิ้วนะ ปัญหาก็คือมีสี ขึ้นระหว่างจอนะก็ดูแทบไม่ได้เลยนะอันนี้ดูปัญหาก่อน นะครับเปิดมาก็จะเป็นลักษณะนี้เลย ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ สังเกตดูขอบบน สีเดิมหลังจากขอบลงมาจะเป็นสีแบบมีปัญหานี่คืออาการจอเสียนะผมคิดว่าเป็นการจอเสียถ้าเป็นพอเปลี่ยนที่ค่อนไปแล้วก็ยังเป็นอาการเดิมนะ สีจอปรับให้แบบนี้หายไปแต่ใครอยากเปลี่ยนใหม่ก็ เปลี่ยนก็จอเสียซื้อจอเปลี่ยนได้จอก็ไม่แพงนะตรงนี้หรือจะซื้อใหม่ก็แล้วแต่นะแต่ความสะดวกแต่ใครที่อยากจะ ผูกพันอยู่อยากจะดูนี้ก่อนยังไม่อยากซื้อเครื่องใหม่ก็มีวิธีแก้นะให้สีนี้จางลง
โตไง
แล้วก็จางลงจางลงนะ
เดี๋ยวไปดูต่อในรายการ
อันนี้ก็เริ่มจาง แต่บางครั้งก็เป็นอย่างเงี้ยยาวเลย
พี่นกนางเอกเรานั่นเองแล้วว่าแต่ไอ้ผักปิ่นโตที่พี่พูดถึงเนี่ยมันคืออะไร
อันนี้แสงลดไปแล้วถือว่าดีนะดีขึ้นดีขึ้นแต่ตอนนี้อาการเสียคือจะจอกระพริบ
กับข้าว
พริบพริบ
ผักโตมาส่งแล้วจ้า
แล้วก็เนี่ยอาการ
อ้าว
มีสีขึ้นแบบนี้นะแล้วก็จอกระพริบ
รับ
นี่เราจะลดอาการสีแบบนี้นะแล้วก็จอกระพริบจอพริบอาจจะลดไม่ได้นะแต่ว่าตรงเนี้ยจะลดได้ สำหรับเครื่องที่ทำแล้วหายนะเดี๋ยวผมทำตัวอย่างให้ดูนะ
วันละประมาณ10
ให้มันหาย
จะอยู่ที่ว่าเราอะ
อาการขึ้นเส้นแบบนี้ครับ
ไม่รู้หรอกเหมือนแบบ
ดูวิธีทำนะ
เอาว่าไม่ได้ทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีอะไรที่แล้วแต่
วิธีทำนะครับ เอาเป็นวิธีของผมนะ
นี่ผักปิ่นโตหรือว่ากล่องซุปครับ
ไปที่ปรับระบบภาพนะ
มีคิดว่าจะเอาอะไรให้ก็แล้วแต่ว่าจะได้อะไร
ขึ้นเต็มเลย
มาที่เขาก่อนเลยว่ากับข้าวหนึ่งจานเนี่ย
เอาที่ผมนะเราจะปรับไฟหน้าจอนี้ให้ลดลง
ผักโตมาส่งแล้วจ้า
เราไปถามชาวบ้านแถวนี้กันบ้างดีกว่า
ไฟหน้าจอ
แต่อะไรถึงได้มาผูกปิ่นโตกับพี่นก
ลดลงเอาเหลือ50
ค้างเก่ามันเป็นตัดผักที่ตัดตอนเช้าแล้วเอามาส่งเลย
ทำแล้วจะมืดไปหน่อยนะแต่ก็ดูได้
ส่วนใหญ่ก็สั่งผักของพี่นกเป็นประจำอยู่แล้วค่ะความรู้สึกคือมันจะหวานแล้วสดกว่าอะไรประมาณนี้ค่ะ
ก็ ความสว่างผมจะเลื่อนลงเอาสัก
ตามเข้าไปดูในสวนของพี่นกเขาแล้วว่าเขาปลูกผักยังไงถึงได้ติดอกติดใจได้ขนาดนี้
เท่าไหร่ดี
นี่นะหรืออาณาจักรปลูกผักของพี่นกโอ้โหเท่าไหร่ครับ
สัก40 40 ความชัด
ตรงนี้3 ไร่ค่ะรวมบ้านด้วยมีบ้านที่
ผมก็จะเอาที่ประมาณสัก
เสร็จแล้วไกลแล้วก็เป็นพื้นที่ทางการเกษตรจะมีโรงปุ๋ยด้วยค่ะ
ความชัด
แล้วผักที่ปลูกส่วนใหญ่เนี่ยเป็นผักอะไรครับ
ก็จะเป็นผักพื้นบ้านก็จะผสมผสานนู่นนี่นั่นเยอะแยะส่วนใหญ่จะเป็นผักที่เรา
ความชัดจะเอาที่ 20
เอาเป็นว่าไอ้นกเนี่ยพาไปเดินเล่นชมสวนกันสักหน่อยแล้วกัน
สี ก็จะปรับไปมาสัก
เนี่ยหน้าตาเหมือนถั่วฝักยาวเลยอะ
ถั่วฝักยาวสีม่วงแต่คือเขาหวานเขาหวานเขาจะไม่เหมือนเขียวถั่วฝักยาวสีเขียวแล้วเขาก็จะหวานมาก
สี เอา40
แต่ว่าไปสีก็ดูสวยน่ากินเหมือนกันนะไหนเอามาลองทำหนึ่งสิหวังถูกไป
แล้วก็ กดไปที่ระบบภาพอีกทีนึง
อ้าวอะไรนี่
กดไปที่ประหยัดพลังงานนะ
สงสัย จะมาการันตีความหวานของถั่ว
แล้วกดไปที่
แล้วว่าแต่ทางตรง
ปิดจอ
ยาวเนี่ยที่ปลูกอะไรกันด้วยล่ะครับ
สามารถจะปิดไปแล้วก็
จอมันก็จะขึ้นก็คือเขาจะ
จะปิดไปแต่วิ่งเสียงอยู่นะ
จะเขียว
อันนี้คือวิธีทำของผมนะทำแล้วก็
ต้นกระเทียมบ้านพี่เนี่ย
ดูได้เราก็จะปึ๊บๆหน่อย
โตแบบนี้
วิธีเปิดแล้วก็กดเสียงกดเปิดเสียง
แล้วที่อยู่ข้างหลังนั่นน่ะกระเทียมดำใช่ไหมครับ
ครับกดเสียงมาก็
เนี่ยแบบนี้ค่ะ
สีที่ละลายจะหายไป
แล้วที่อยู่ข้างล่างต้น
แต่การจอที่เป็นมีอยู่นะ
มะเขือพอตัด
ก็ ดีกว่าเราไม่ทำอะไรเลย
โตที่ผมตัดไปตัดมาเนี่ย
ก็ถือว่าดูได้นะ
มะเขือ
อาจจะไม่ดีเหมือนเราได้มาใหม่ๆแต่ก็ดูได้เพราะว่าสีแรกสีที่มันละลายภาพนี้จะหายไป
แล้วผมก็
ถ้าเราปิดไฟก็
อยากจะปิดได้ไหมครับ
เลือกไม่ได้
ชัดขึ้นมาเยอะเลย
เอากลับสู่
ก็ทำให้เรายังไม่ต้องซื้อจอใหม่นะหรือยังไม่ต้องซื้อเครื่องใหม่แต่การจอที่ก็จะมีนะเป็น
มาดูกันต่อ
ระยะระยะ
เรื่องราวชีวิต
ก็ดูได้นะพอดูได้
นกเนี่ยก็จะเห็นตั้งแต่เด็ก
ไม่ได้ว่าไม่ดีแต่ว่าพอดูได้
ไปฟังวง
ไม่มีเส้นวิธีการผมนะ
ต้องถึงแล้วมาแบบว่ากวาดรังวัวมาล้างรังวัวแล้วก็
แต่ถ้าเรากดเปลี่ยนช่อง มันจะมีเส้นเกิดขึ้นอย่างนี้เลยแต่สักพักก็จะหายไป แต่ถ้าไม่หายไปถ้าเราไม่รอไม่ไหวนานเหลือเกินกว่าจะหายไปเราก็กดไปที่ ระบบภาพนะระบบภาพแล้ว ลงไปพลังงานประหยัดพลังงานแล้วก็เลือกล่างสุดเลยปิดจอ ก็ทิ้งไว้ประมาณสัก10 วินาที ถ้าปิดจอเนี่ยเสียงจะอยู่นะแต่ว่าภาพจะไม่เยอะก็ทิ้งประมาณ10 นาทีนะ10 วินาทีถึง10ประมาณนี้ แล้วก็เปิดมาก็กดเปิดเสียงเลย นะเวลาจะหายไปแต่ต้องบอกอะไรก็เครื่องแค่จอเสียมีภาพซ้อนหรือว่าอะไรก็จะค้างอยู่มันจอเสียแต่เราจะทำให้พอดูได้ ก็จะแก้ปัญหาที่ว่าจอเป็นเส้น แต่ว่าก็จะมีภาพซ้อนอยู่ไม่หายไปนะที่ไม่หายคือภาพซ้อน ภาพซ้อนแล้วก็กระพริบจะไม่หายแต่ว่าไอ้ที่เป็นเส้นก่อนหน้าจอมันจะหาย วิธีนี้ใช้ได้ครับ เอาดูช่องอื่นเราย้ายช่องปุ๊บก็จะขึ้น ย้ายจอก็ขึ้น ย้ายจอก็ขึ้นแล้วก็ที่แก้ได้ก็คือพวกไฟล์มีเดียนะที่เราเสียบจากแฟลชไดรฟ์เข้าจอเนี่ยก็จะแก้ไม่ได้จะแก้ได้เฉพาะเราดูพวกรายการทีวีนะ รายการพวกทีวีอะไรอย่างเงี้ย แต่เราย้ายช่องปุ๊บจะขึ้นเหมือนเดิมจะขึ้นอีกแล้ว
คุณแม่ก็อายุเยอะแล้วแต่ก็มานั่ง
ถ้าเราปรับไปแล้วนะวิธีแก้ก็เหมือนเดิมครับ
ไปได้เราก็เครียดก็เลย
กดไปที่ระบบภาพแล้วก็เลือกประหยัดพลังงานนะประหยัดพลังงานเอาน้อยสุดเลย
แล้วก็คลายเครียดได้เหนื่อยแล้วก็นั่งทำของเราเพลิน
จอปิดไป
บ้านเขาก็ไปทำอะไรกัน
เหมือนเดิมครับ10 วินาที 10วินาทีนะ1ถึง 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แล้วก็กดเปิดเสียง
ก็แม่แม่ความสุขนอนแต่ด้วย กลับมาหาพี่นกได้
การขึ้นก็จะหายไปนะ
พี่เคยเลี้ยงวัว
การขึ้นก็จะหายที่จะไม่หายก็คือจอกระพริบกับภาพบางครั้งจะขึ้น slow
เอา
slow ภาพซ้อนจะไม่หายแต่ว่ากระพริบ
พี่ก็เลยเลือกจะไปเรียน
ก็ไม่หายแล้วก็ไอ้เป็นเส้นหายนะแก้ได้การเดียวกันเป็นเส้นแต่ก็ดูดีขึ้นนะ
ที่เรียนบัญชี คน ก็บอกว่าเออยังไง
ถ้าใคร
หางานแน่กว่า
ยังไม่อยากเปลี่ยนจอใหม่หรืออยากซื้อใหม่ก็ทำวิธีนี้ได้ครับ
ทำงานเป็นออดิตสอบบัญชี
ก็ทำตามผมเลยครับ
รวมๆแล้วน่าจะประมาณ
ก็ทำมาแล้วก็ผลมาแบบนี้ถือว่าดีนะครับ
แล้วอะไรกันที่มันทำให้พี่นกเนี่ยตัดสินใจกลับไป
ก็วันนี้ก็
เรามีที่อยู่แล้วเป็นทุนเดิม
มีวิธีแก้ไขมาทัดนะที่ว่าการเป็นเส้นนะให้พอดูได้ดูไปก่อน
เชื่อ สิ่งที่เราทำ
ก่อนที่เราจะซื้อเครื่องใหม่นะครับนี่ก็
นี่คือเริ่มต้นก่อนที่แก่
พอนี้ครับเจอกันใหม่ข้างหน้าสวัสดีครับ
ทำงานอยู่ได้กี่ปี